ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป วันนี้เป็นการประชุม พระสังฆาธิการระดับ ภาคร่วมกับเจ้าคณะจังหวัด จัดการประชุมพระสังฆาธิการในเขตจังหวัดสกลนคร มีพระเดชพระคุณพระเทพกิติโสพล ที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค มีท่านเจ้าคุณ พระราชวัชราธร เจ้าคณะจังหวัดดังกล่าวแล้ว จัดการประชุมพระเถรานุเถระระดับเจ้าวาด ในเขต จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่ใหญ่ มีพระธาตุเชิงชุม ใครไปใครมาก็ต้องไปไหว้พระธาตุเชิงชุม พระเดชพระคุณท่านคุณพระราชวชิราธรท่านมีนโยบาย นั่นก็คือว่าอันไหนที่เป็นเศษเหรียญเศษเงินก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ เมื่อจำนวนเป็นปีเขาเก็บไว้ได้จำนวนเงินหลายหมื่นบาทท่านก็ไปจัดงานสาธารณประโยชน์เช่นงานของพระธาตุเชิงชุมนั้น ท่านก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเศษเหรียญต่างๆนั้นก็เอาไปมอบให้ และก็ไปซื้อเสื้อผ้าดังกล่าวแล้ว ให้กับญาติโยมทั้งหลายงานของจังหวัดสกลนครเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ไปมาหาสู่อยู่ร่วมด้วยช่วยทำกิจจิตประสานงานดำเนินมีอะไรก็ไปมาหาสู่กันมีอะไรก็เอื้ออาทรไปมาหาอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมตั้งแต่ต้นจนจบอยู่ด้วยดูทุกอย่าง ช่วยทำกิจมีกิจก็ช่วยทำตลอดเวลาระยะเวลาและงานก็ดำเนินไปงานประชุมพระสังฆาธิการในคราครั้งนี้จังหวัดสกลนคร ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอเต่างอย ทุกอย่างถือว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ดังกล่าวแล้วท่านพระเถรานุเถระผู้มีบุญทั้งหลายอุตส่าห์เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆมาร่วมประชุมดังกล่าวถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ได้มาเจอ วิธีคิดวิสัยทัศน์ของพระเถรานุเถระ ซึ่ง ได้มีโอกาสมาแจ้งนโยบายวิธีคิดวิสัยทัศน์ดังกล่าวและแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณการการศึกษาสงเคราะห์และการสาธารณสงเคราะห์ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้มันจะไม่ผิดพลาดดังกล่าวคิดเหมือนกันว่าอะไรก็ว่าตามกันดังกล่าวแล้วจึงเป็นประโยชน์ของการจัดประชุมพระสังฆาธิการระดับจังหวัดของจังหวัด สกลนครขออนุโมทนาสาธุการไม่ว่าเจ้าภาพแม่มานุทองเจริญก็ดี คุณมนชัยก็ดี หลายๆท่านหลายๆคนร่วมเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็น ยาอมยาดมเสลดพังพรก็ดี ถวายพระเถรานุเถระทั้งหลายถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตุมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพลัง